สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโน Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาสุ่มหาโครนะครับผมคืออีเวนต์มีมาหลายวันแล้วแหละแต่ว่าผมยังไม่ได้สุ่มเลยนะครับ วิธีการตามหานะครับก็ตามหาปีกของโค A บวกสองใบนะ หมวกของโค A สองใบ เข็มขัดของโค A สองใบและก็ถุงมือของโค A อีกสองใบนะครับเพื่อนำมาแลกเสียงเรียกของโค S นะครับ แล้วยังต้องหานะครับคาถาของโค A บวกอีกห้าชิ้นนะครับเพื่อนำมาแลกเวทมนต์ของโค S นะ จากนั้นนะครับเราก็สะสมเวทมนต์ของโค S หนึ่งใบกับ เสียงเรียกของโครอีกห้าใบนะครับเพื่อนำมาแลก Evo โครนะ เดี๋ยวต้องมีคนถามแน่เลยพี่ครับ โครมันเก่งไหม จากที่ผมลองเล่น ไอ ดี ของลูกค้ามานะครับตอนที่เอาไปลงลีกมันก็พอใช้ได้นะมันก็ <laughs> จัดว่าเก่งอะ่ะแต่ว่ามันจะเป็นรองพวกสายทำให้เป็นกลางอย่างเช่นเทพี สงกรานต์ผีเสื้อสมุทรใช่ไหมหรือไม่ก็ ฮิวด้านะครับผมไปเราไปสุ่มหากันนะครับผมมีเพชรอยู่ ผมนับเกษตรแล้วกันนะ เก้าหมื่น นะครับ เดี๋ยวจะลองสุ่มก่อนสัก สองหมื่น <laughs> ดูสถานการณ์ก่อนนะ ว่า มันน่าไปต่อไหม นะอ่ะมา สุ่มทีละห้าร้อยนะครับผม จัดเลยนะ ห้าร้อยเลยเหรอ ปึ้งแพ็คแรกนะครับอ่า เข็มขัดหมวกแล้วก็ถุงมือนะครับ อ๋อเข็มขัดหมวกแล้วก็ถุงมือ <laughs> เดี๋ยวนะสามแพ็คไม่ได้ A บวกเลย อ่า ปีกของโครนะ อ่าเข็มขัดกับถุงมือ โอ้โหเข็มขัดถุงมือหมวก อือหือโอ้ <laughs> น่าจะยากอ่ะ เออถุงมือกับ เข็มขัดเนาะ ไอ้ยะ ดาบเหรอ อ๋อคาถาไม่ใช่ดาบ เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวนะ <laughs> ผ่านเท่าไหร่เนี่ย อ่าเก้าหมื่นหายไปประมาณห้าพันห้า ห้าพันห้าได้อย่างละหนึ่งนะเออ ปีกเหรอปีกนะปีกนะ อ่า หมวกเข็มขัด เฮ้อ เข็มขัดถุงมือ <laughs> เท่าไหร่เนี่ย เจ็ดพันห้าแล้วนะ อืม โหไม่ง่ายเนี่ยทุกคน ไม่ง่ายนะเนี่ยเออยิ่งสุ่มไวยิ่งหมดไว อ้า <laughs> อ๋อหมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งนะมีของแถมไหมเนี่ย มีของแถมบ้านเราอ่ะ สุ่มทีละห้าร้อยเลยนะเว้ย อืม ฮะ <laughs> ไม่มีของแถม อืม เดี๋ยวไปดูสภาพหมื่นหนึ่งก่อนนะ หมื่นหนึ่ง ได้ปีกสองอัน ปีกนี่ต้องหาสิบอันเนาะ ปีกหาสิบนะ ส่วนคาถานี่หาอีกสี่ โอ้ ขาดเยอะเลยทุกคน หมื่นหนึ่ง <laughs> ยัง ยังได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะ สิบหรือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วะเนี่ย อ่า ต่อ เข็มขัดถุงมือ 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 โอ้โห <coughs> อืม อุ้ย แพ็คห้าร้อยนะเนี่ย อะไรวะ <laughs> ทุกคน โอ้ตายตายตาย โอ้โคตรยาก ไม่ทำได้ไหมเนี่ย <laughs> เล่นเดททูดูที่ไถไปดีไหมเนี่ย โอ้ตาย หายไปเลยอ่ะ เออ หายไปนานแล้วเนี่ย โอ้โห ดูดิ เอล้วนๆอ่ะ อืม โอ้ย เห็นเพชรแล้วเยอะเหรอวะ อืม โอ้โห ทุกคน กิบเลย เดี๋ยวสุ่มให้ครบสองหมื่นก่อน ลองเปลี่ยนภาษาดูนะ ได้คาถามา โอ้ยังยากอ่ะ อีกทีนึงอีกทีนึง <laughs> สองหมื่น เจ็ดแค่สองหมื่น สองหมื่นยังไม่ได้ครึ่งทางเลยอ่ะ อืม เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นภาษาอินโดนะ ผมเปลี่ยนเป็นภาษาอินโดมาแล้ว ไปสุ่มต่อนะครับผม <laughs> สองหมื่น สองหมื่นได้ปีกสองอัน ได้ อ่า คาถาสองอันนะ อ่า คาถาสาม เออ อ่า คาถาสี่ อะไรออกยากวะเนี่ย ปีก อืม ปีก เฮ้ย มาอินโดดูดีเลยทุกคน ปีก โอ้โห บั๊กภาษาไทยเหรอวะ <laughs> บั๊กภาษาไทยเหรอ เพื่อน อืม อ่าเข็มขัดถุงมือ อ่าคาถานะอ่า ยังเงียบยังเงียบ แหม ภาษาไทย แทบ <coughs> จะไม่ออกเลย มาอินโดพอใช้ได้หน่อย อือหือ สุดยอดไปเลย อืม จะสามหมื่นเลยนะ เฮ้ย <laughs> อยู่ดีเงียบไปเลยเพื่อนทำไมเงียบไปเงี้ย เออ โอ้มาเป็นพักๆว่ะ เดี๋ยวไปเช็คก่อนนะ เหมือนจะได้ปีกมาห้าใบแล้วปะ ใช่ไหม ปีกห้า คาถาครบแล้วโอ้โห <coughs> ปีกอีกห้าใบ ตอนนี้โดนไปแล้วสามหมื่นนะ สามหมื่น อ่า เอส เลยได้ไหมหรือไม่ก็ เอส บวกไปเลย ตัวอีโวไปเลยเอ้ย เกินแล้วนะไอ้ คาถาเนี่ย อืม ปีกลูก เออหกแล้วมันก็สมควรออกก็แหละ <laughs> หมดไปเยอะแล้วแหม อืมขาดอีกสี่นะปีก อืมไม่มีอะไร ปีกลูก เออ <laughs> สามหมื่นกว่าละสามหมื่นสี่ละ เออเจ็ดเหลืออีกสามนะ อืม <coughs> โอ้โห <laughs> ดูดิมันออกมา อ่า <laughs> มือล้วนๆโอ้โหเยี่ยมไปเลย เฮ้ย ยังเงียบลูกยังเงียบ ปีก ปีกไม่มา เก็บ แปด ขายสองนะ โอ้ อยากเป็นไอ้เพื่อนโอ้ยเกินรัวๆเลยคาถาอืม อีกสองอันนะปีกสี่หมื่นละ เก้าอ้าวเหลืออีกหนึ่งเว้ยมาเถอะ หมดจะแล้วนะ เฮ้ย สี่หมื่นแล้ว <laughs> สี่หมื่นแล้วสี่หมื่นแล้ว อืมปีก เฮ้ยเดี๋ยวไปดูก่อนนะเผื่อ เผื่อมันครบแล้ว เผื่อเรานับผิด ไม่ครบนะ ขาดนะครับ ขาด ขาดหนึ่งอัน ขาดปีกหนึ่งอัน เฮ้ย มาอินโดใช้ได้หน่อยว่ะทุกคน ใช่ไหม อินโด เท่าไหร่วะเนี่ย สัก เดี๋ยวนะ สองหมื่น เออ อินโดสองหมื่น โห <laughs> ได้เยอะกว่าของไทยตั้งเยอะ สงสัยตอนที่ อ่า ผมสุ่มภาษาไทยเนี่ย น่าจะ เกมมันน่าจะบั๊กอะ ไอเทมเลยไม่ออก เออ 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 อือหือ ปีกลุก เอ้ย อย่างนะ อย่างนะ โอ้โหย อืม ด่าเป็นไงดีวะ <laughs> ไอ้ห่า ตอนหาหาแทบตายพอตอนไอ้ครบเนี่ยมาเกินทั้งนั้นนะ เฮ้ย โดนเท่าไหร่วะเนี่ย สี่หมื่นสามทุกคน โอ้ สี่หมื่นสาม ถือว่าเป็นการแพงที่สุดของผมปะวะ <laughs> น่าจะเป็นสถิติใหม่นะ สี่หมื่นสาม ใช่ไหม เพราะผมเคยปิดประมาณ สามหมื่น สามหมื่นแปด สามหมื่นเก้า นี่แหละ เออ ผมก็จำ จำไม่ได้นะ แต่ก็น่าจะเป็นการ์ดที่ถือว่าแพงพอสมควรแหละ อ่ะ รับไปนะครับ ปั๊บ รับ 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 ได้แล้ว อีโวโคร อืม <laughs> อยากจะได้ตำนานก็ต้องเติมอีก โอ้โห เกม อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวขอไปคิดก่อน ว่าจะเติมตำนานดีไหม <laughs> หรือจะเติมจี้ลิงก์ด้วยดีไหม เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อ่า ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ตามชมนะ ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย